ตนาทั้งสามนี้จัดเป็นทานมีอานิสงส์มากเพราะพระองค์ได้ตรัสไว้ว่าถ้าบุคคลมีเจตนาในมีเจตนาในการให้เช่นเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วข้าวติดอยู่ที่ถ้วยที่ชามคิดว่าเศษอาหารนี้คงเป็นประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายบ้างแล้วก็ล้างเทลงไปเพื่อให้ประโยชน์แก่สัตว์เหล่านั้น ด้วยเจตนาเพียงเท่านี้ก็จัดว่าเป็นทานแล้วด้วยเหตุนี้เจตนาคือความตั้งใจ จึงเป็นส่วนสำคัญในการให้ทาน ความจริงการให้ทานโดยการมุ่งหมายแล้ว เพื่อจะให้เป็นประโยชน์แก่ผู้รับมากกว่าผู้ให้ ด้วยเหตุนี้เมื่อบุคคลผู้มี ด้วยเหตุนี้เมื่อบุคคลผู้ให้มีเจตนาดีแล้ว ยังจะต้องพิจารณาวัตถุที่จะให้ทานด้วยเพื่อให้ทานนั้นสมบูรณ์หรือถูกต้อง วัตถุที่จะให้ทานต้องประกอบด้วยลักษณะสองประการคือ เป็นวัตถุที่บริสุทธิ์หนึ่ง เป็นวัตถุที่เป็นประโยชน์แก่ผู้รับหนึ่งอธิบายไว้ว่า ของที่จะเป็นวัตถุทานนั้นต้องเป็นของบริสุทธิ์คือ ผู้ให้แสวงหามาได้โดยชอบธรรม มิใช่ได้มาโดยฉ้อราษฎร์บังหลวง หรือหยิบยืมคนอื่นเขามาให้ เมื่อวัตถุทานเป็นของบริสุทธิ์แล้ว ของนั้นต้องเป็นประโยชน์แก่ผู้รับด้วย วัตถุทานบางอย่างให้ไปแล้วไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้รับเช่น ในที่บางแห่งนิยมให้ทานเสื้อกางเกงหรือเครื่องนุ่งห่ม ตลอดถึงเครื่องใช้ต่างๆเช่นแว่นหวีเป็นต้น อันเป็นของใช้ของฆราวาสเพื่ออุทิศให้ผู้ตายพระภิกษุสามเณรรับไปแล้ว นุ่งห่มใช้สอยก็ไม่ได้เพราะไม่ได้ เพราะไม่ใช่ เพราะไม่ใช่สมสมถะบริขาร เช่นเดียวกับเครื่องนุ่งห่มของผู้หญิงเอาไปให้ผู้ชาย เครื่องนุ่งห่มของผู้ชายเอาไปให้ผู้หญิง ย่อมย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แก่ผู้รับเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ที่ด้วยเหตุที่แสดงมานี้วัตถุทานหรือ ของถวายทานนั้นต้องเป็นของบริสุทธิ์และมีประโยชน์แก่ผู้รับด้วย การให้ทานนอกจากจะให้สมบูรณ์ด้วยเจตนาดังที่กล่าวมาแล้ว ต้องอาศัยคุณสมบัติของผู้รับทานอีกประการหนึ่งด้วย ทานเปรียบไว้ว่าเจตนาของผู้ให้เหมือนเจ้าของนาวัตถุที่ให้เหมือนพืชพันธุ์ที่จะหว่านลงในนาผู้รับเปรียบเหมือน เนื้อนาหรือที่นา ถ้าเจ้าของนาเป็นคนขยันเอาใจใส่พืชพันธุ์ดีและเนื้อนาดีมีน้ำสมบูรณ์ การทำนานั้นต้องได้ผลอย่างแน่นอนฉันใด การทำบุญให้ทานก็ฉันนั้นต้องประกอบด้วยเจตนาวัตถุ และคุณสมบัติของผู้ถวายทานด้วย เช่นคนสองคน เป็นคนยากจนด้วยกันทั้งคู่คนหนึ่งเป็นคนทุกตะ ควรได้รับอนุเคราะห์แต่อย่างเดียวอีกคนหนึ่งนอกจากจะเป็นคนทุกตะ ควรแก่การอนุเคราะห์แล้วยังเป็นคนมีศีลมีสัตย์ ควรแก่การบูชาด้วย การให้ทานแก่คนทั้งสองนี้แม้เจตนาของผู้ให้และวัตถุทานจะมีเสมอเหมือนกัน การให้แก่คนทุกตะซึ่งมีศีลมีสัตย์ย่อมมีอานิสงส์มากกว่า เพราะอำนาจแห่งศีลและสัตย์ ย่อมเป็นเครื่องรองรับทานนั้นมีมากกว่า ยิ่งผู้รับทานมีความสะอาดบริสุทธิ์เพียงใดก็เพิ่ม ก็เพิ่มผล ยิ่งขึ้นเพียงนั้น มักจะมีปัญหาว่าการให้ทาน ควรจะเรียกผู้รับทาน หรือไม่ ตอบสั้นๆว่า ถ้าเรียก เพราะ มุโขโลกนะคือเรียกเพราะ เห็นแก่หน้าเห็นแก่ตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์ หรือ เอาบุคคลเป็นประมาณไม่ถือเอาคุณธรรมเป็นประมาณ เรียกอย่างนี้ไม่ควรเรียก ถ้าเรียกเพื่อ หาเนื้อนาดีหรือบุคคลผู้สมควรแก่การรับทานถือเอาคุณธรรมเป็นประมาณ ไม่เห็นแก่หน้า อย่างนี้ สมควรเรียก อีกประการหนึ่งพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเมื่อทำบุญให้ทานแล้วนิยมตรวจน้ำ เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้ผู้ตาย เรื่องการตรวจน้ำนี้ชั้นเดิมใช้เป็นเครื่องมอบถวายวัตถุ ที่ตนบริจาคคือวัตถุ สิ่งของที่ตนถวายนั้น ถวายเป็นทานนั้นหนักกว่าที่จะหยิบยกถวายด้วยมือได้ จึงหลั่งน้ำลงมือผู้รับทานนั้น น้ำนั้นเรียกว่าน้ำทักษิโนทกแปลว่าน้ำสำหรับใช้แทนทักษิณาทาน เมื่อหลั่งน้ำลงบนมือปาติคาหก ผู้รับแล้ว เมื่อหลั่งน้ำลงมือ ลงบนมือปฏิคาหกของผู้รับแล้วชื่อว่า ตนบริจาคทานแล้วส่วนปฏิคาหกเมื่อรับน้ำนั้นแล้วชื่อว่ารับทานนั้นแล้ว มีเรื่องเล่าว่า เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ๆแล้ว เสด็จไปเมืองราชคฤห์ครั้งแรกทรงแสดงพระธรรมเทศนาพร้อม โปรด พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าแผ่นดินมคธ ให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลในสวนตาลแล้วลุ่ง ลุ่งขึ้น เสด็จไปเสวยภัตตาหารที่ พระราชนิเวศครั้นเสวยเสร็จพระเจ้าพิมพิสารทรงพระราชดำริหา ที่อันสมควร เป็นที่ประทับอยู่ทรงพิจารณาเห็นว่าป่าไผ่ที่เรียกว่าเวฬุวัน เป็นที่ ประกอบด้วยคุณสมบัติควรเป็น ที่เสด็จประทับอยู่จึงได้ทรงจับ พระน้ำเต้าทอง หลั่งน้ำถวายเวฬุวันนั้นแก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องพระเวสสันดรชาดก ก็มีปรากฏว่าพระเวสสันดรจะประทานสองกุมารให้แก่ชูชกและประทานพระนางมัสพระนางมัทรี ให้แก่พระอินทร์ผู้แปลงเพศ เป็นพราหมณ์มาขอก็หลังพระน้ำเต้าประทาน ตามเนื้อเรื่องที่ยกมานี้ ชี้ให้เห็นว่า คนครั้งก่อนเขาใช้หลั่งน้ำเป็นเครื่องมอบถวายทานที่เขาถวายก่อนเลี้ยงพระ ไม่ได้ใช้ตรวจน้ำอุทิศกุศลให้แก่ผู้ตาย เมื่อพระฉันเสร็จแล้วอนุโมทนาเหมือนทุกวันนี้ อรรถกถาบางแห่ง มีกล่าวไว้เหมือนกันที่ถวายน้ำทักษิโนทกเพื่ออุทิศผลให้แก่ญาติผู้ตายไปแล้วแต่เขาถวายก่อนพระฉันหาได้ถวายหลังพระฉัน หาละหาได้ถวายหลังจากพระฉันแล้วไม่ รวมความว่าการตรวจน้ำนั้นชั้นแรกเป็นการหลั่งน้ำลงบนมือ ผู้รับ ผู้รับทาน เป็นการประเคนแทนวัตถุที่จะถวาย ขันการล่วงมาการตรวจน้ำถวายเป็นพิธีอุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่ผู้ตาย หรือผู้มีอุปการะคุณตลอดถึงสรรพสัตว์ทั่วไป การตรวจน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้อื่น ความจริงก็ไม่ได้เป็นการเสียหายอะไรถ้ารู้จักความมุ่งหมายและทำให้ถูก ในการทำบุญท่านสอนว่าการอุทิศส่วนบุญหรือแผ่ส่วนบุญ ที่ทำแล้วนั้น ก็เป็นบุญประการหนึ่งเรียกว่าปฏิทานมัย โดยในแสดงให้เห็นว่า ท่านสอนให้อุทิศส่วนบุญและ อนุโมทนาส่วนบุญด้วย แต่ไม่ได้สอนว่า มีน้ำตรวจด้วย เพียงแต่ ให้ตั้งเจตนาอุทิศและตั้งจิตอนุโมทนาเท่านั้นการที่นิยมตรวจน้ำประกอบด้วยนั้นเข้าใจว่าเพื่อ เพื่อประกอบอุทิศให้แรงหรือให้ปรากฏชัดยิ่งขึ้น และเพื่อเป็นการสอนว่าพึงพึงทำให้จิต ใสสะอาดเหมือนน้ำที่อุทิศนั้น มีปัญหาเก่า มีปัญหาว่าการตรวจน้ำ เป็นหน้าที่ของพระหรือ ทายกผู้ถวายตอบว่า ผู้ใดทำบุญผู้นั้นได้บุญ ผู้ใดได้บุญผู้นั้นแลเป็นผู้ตรวจ มีปัญหาต่อว่าทำไมส่วนมากจึงนิยมให้พระตรวจ ตอบว่า คำตรวจน้ำ